นายปิยพงษ์จงใจงาม ควาญช้างชาวจังหวัดบุรีรัมย์และนางสาวลัคนาก้านอิ่ม ควาญช้างชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะนำช้างกลับมาถึงบ้านกระทุ่มตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะโดยให้ช้างอยู่บริเวณนี้จนกว่าจะหาที่อยู่ที่เหมาะสมกว่านี้ได้ค่ะ โดยพวกเขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่จากที่เคยมีรายได้ด้วยการนำช้างไปต้อนรับนักท่องเที่ยวที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวทำให้ไม่มีรายได้จึงตัดสินใจพาช้างเดินเท้ากลับบ้านค่ะก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะคะมีการจัดหารถบรรทุกจำนวนหกคันมาช่วยเคลื่อนย้ายช้างทั้งหกเชือกและมีรถบรรทุกสัมภาระต่างๆอีกสองคันเพื่อช่วยเหลือส่งกลับบ้านค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีคนทราบข่าวนะคะว่ากลับถึงบ้านแล้วค่ะหลายคนค่ะต่างก็นำกล้วยอ้อยมาให้ช้างกินนะคะแต่ว่าไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าช้างแต่ละเชือกนั้นจะกินไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนะคะพวกเขาจึงขอให้ทางหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลืออย่างน้อยก็คือช่วยสนับสนุนอาหารให้ช้างได้กินจนกว่าควาญช้างจะมีงานทำหรือว่ามีรายได้มาเลี้ยงช้างต่อไปด้วยค่ะ